โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 25 เดือน 12 กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ครับ ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นฝนตกหนักมากช่วง 13:56 ถึง 15:56 ในช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกหนัก ช่วง 18:58 ถึง 20:58 นะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลย มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักมากก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับ เราลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยครับ ครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับผม สภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ ก็ลงมาดูในสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย